หว่างที่มันคลุมเครือมาในช่วงเดือนช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาก็ได้ปัจจัยในส่วนของสงครามเข้ามาหนุน แต่อย่างที่บอกพื้นฐานจากเมื่อสักครู่นี้มันหนุนราคาทองคำอยู่แล้ว มันหนุนอยู่แล้วเพราะนั้นในช่วงนี้นี่คือตุลานี่คือตุลานี่คือพฤศจิกานี่คือธันวา นะครับผมมองว่าจะเป็นช่วงที่มันลงมาใช่ไหมแล้วก็ฟื้นอยู่แล้ว มันก็ไปตัดจบที่เดียวกันสักประมาณ สองพันแปดสิบ นั่นแหละ แต่ได้สงครามเข้ามาหนุนแบบนี้ อย่างที่บอกว่าเออน่าจะสักสองหนึ่งห้าศูนย์ไหมล่ะถ้าเกิดกับเป้าเดือน ขอโทษเป้าเดย์ แต่ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อน สองพันแปดสิบ ทำไมมาเน้นตรงนี้ มันทดสอบมาสามครั้งแล้ว ก็เสียวๆเหมือนกัน นะ ทดสอบมาสามครั้งแล้วก็เสียวๆเหมือนกันจะมาได้ไหมจะทะลุไหมนั่นคือสิ่งที่จะต้องตามอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับ โอเคการมองเป้า สองพันแปดสิบ เนี่ย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาดูเรื่องของแนวโน้มตลาด ตอนนี้แนวโน้มของทุก Time Frame นะครับตั้งแต่ Day ตั้งแต่ Week เป็นขาขึ้น ตั้งแต่เดือนเป็นขาขึ้นนี่ครับตอนนี้แนวโน้มของ Day ได้เปลี่ยนมาในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาโดยมีแนวรับก็คือแนวรับที่ลงมาทดสอบกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นี่คือแนวรับ ทางเทคนิคของ Time Frame ระดับ Day สิ่งที่เรากำลังตามหากันอยู่ก็คือจะรับตรงไหนอยู่ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่เราได้พูดคุยกัน ก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะจะเอาตรงไหน ทีนี้จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าวีคหนึ่งมาแบบนี้วีคสองมาแบบนี้ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเราได้เห็นการพักฐานของ Time Frame เล็กไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ปรับตัวลงมาเป็นขาลงโดยตลอดในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา จนเมื่อคืนจนเมื่อวานจน ซี พี ไอ ประกาศครับเมื่อคืนนี้ภาพของ หนึ่งชั่วโมงและสี่ชั่วโมงกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้ง เพราะนั้นตอนนี้ตั้งแต่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงยันเดือนครับเป็นขาขึ้นทั้งหมดเลยครับ ทุก Time Frame กลับมาเป็นขาขึ้นแล้ว ทีนี้เดี๋ยวรอดูการ confirm การขึ้นต่อ ถามว่าจะหลอกแล้วกลับลงมาอีกได้ไหม ได้ แต่ตอนนี้ทุก Time Frame เป็นขาขึ้น เราก็มองภาพนั้นไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อุ้ยเดี๋ยวราคาหลอกทุบลงมาทำขา ถ้ามันหลอกก็หลอก เดี๋ยวหลอกลงมา เดี๋ยวจะตามมาด้วย นะ เดี๋ยวจะใช้จังหวะไล่กันด้วยนะครับ ตอนนี้ในเมื่อทุก Time Frame มันเป็นขึ้นหมด เราเอาภาพนี้ใช้จังหวะย่อซื้อคนเล่นหนึ่งชั่วโมงก็เก็บทีละสิบทีละสิบห้ากันไป คนเล่นสี่ชั่วโมงจะเก็บกันทีละยี่สิบสามสิบสี่สิบก็แล้วแต่ ให้กลยุทธ์นี้ก่อน นะครับ ไม่ใช่โอ้โหเห็นยกตัวขึ้นมาไล่ short ไล่ทุบสวนกันลงมา เอ้ยเดี๋ยวต้องลงต่อ ตอนนี้เทรนด์มันกลับมาขึ้นครับ คุณจะสวนได้คุณจะเล่นได้เมื่อมันอยู่ในเทรนด์ สวนยังไง ยกย่อสวนไหมย่อลงมาแบบนี้สวนไหม ถ้าเทรนด์เป็นขาขึ้น นะครับ จังหวะแบบนี้สวนได้ไหมได้ แต่ก็ต้องสวนแบบมีจังหวะหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณสวนด้วย time frame นี้คือ time frame day คุณก็ต้องใช้ไม้ day ในการ เข้าตรงนี้ครับ มันเป็นการสวนการพักฐานไม่ใช่สวนเทรนนะ เทรนเป็นขาขึ้นนี่คือเทรนทั้งหมดนี้คือเทรน แต่การย่อตรงนี้ เราสวนการพักไม่ได้สวนเทรนแยกให้ดี สวนการพักไม่ใช่สวนเทรนคนละจังหวะกันนะครับ การสวนเทรนก็คือคุณเข้า short ในจังหวะเนี่ยครับทั้งหมดนี้ นั่นคือการที่คุณไป short เนี่ยคือสวนครับ แต่เล่น buy ตรงไหนก็ได้ ในขณะที่เทรนเป็นขาขึ้น ถือว่าไม่ได้สวนครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เองภาพ day ยังคงเป็นขาขึ้น ส่วนตัวผมยังคง buy only ตอนนี้ตั้งแต่ชั่วโมงยันสี่ชั่วโมงยันเดือนเลยครับ buy only ครับ ให้ภาพนี้ก่อนนะ เออ เมื่อวานเห็นการกลับตัวสี่ชั่วโมงกลับมาขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูกรอบการเคลื่อนตัวของมันครับ ไอตัวกรอบการเคลื่อนตัวพฤติกรรมของกรอบราคานี่แหละ ที่จะเป็นตัวชี้ครับ ที่จะเป็นตัววัดว่าไปทางไหน จะไหลขึ้นไป เป็นลักษณะ sideway up หรือจะพุ่งขึ้นไป ในลักษณะ strong trend เดี๋ยวไปตามดูกัน เดี๋ยวไปตามร่องรอยของมัน ว่ามันทิ้งอะไรเอาไว้บ้าง แล้วจุดไหนที่จะเป็นจุดพาให้วิ่ง จุดไหนที่จะเป็นจุดพาให้ เอ้ย ราคาไม่ขึ้นแข็งแรงนะ ขึ้น sideway นะ เออ จะต้องดูยังไง มันต้องใช้กรอบการเคลื่อนตัวของราคาเข้ามาประกอบด้วยนะครับ นั่นคือการลงไปแกะพฤติกรรมการเคลื่อนตัวตามกรอบนั่นเอง เพราะนั้น อย่างหนึ่ง ให้ระวังการทุบกลับไว้ด้วยเอาติดเอาแบบติดให้มันติดรีมายตัวเองไว้สักนิดนึงอาจจะสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แปะไว้ในหัวนิดนึงว่าวีคนี้ยังไม่จบ เอาแปะไว้ในหัวนิดนึง นี่คือสองวีคที่ผ่านมา อย่าเพิ่งทิ้งภาพนี้ วีคนี้อาจจะ sideway หรือปิดบวกอย่าเพิ่งทิ้งภาพ sideway ครับ ผมกลัวอะไรรู้ไหม กลัวอีกสามวันทุบกลับลงมาที่เดิมอะ แต่ก็ยังขึ้นนะยังบอกว่าขึ้นแต่มันจะกลายเป็นทุบลงมาก่อนแล้วค่อยไปปรับตัวขึ้นในสัปดาห์ที่สี่แล้วสรุปจบก็อย่างที่บอกว่า สัปดาห์นี้เราลุ้นกันหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์แม่งคงมา ปิดกันตรงนี้ได้ ไอ้เดือนเดือนนี้ หรืออาจจะไปยกกันปลายเดือนก็ได้ระวังหน่อย นะครับระวังตรงนี้หน่อยยังเหลืออีกตั้งสามวัน แต่ดูทรงแล้วมันค่อนข้างแข็งแรงผมถึงบอกว่าเอาให้มันติดไว้อยู่ในใจสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับโอกาสเกิดขึ้นได้มีอะไรก็เกิดขึ้นได้เทรดด้วยความระวังมองในทุกๆมิตินะครับวางแผนจัดการตัวเองให้ดีถ้าพลาดถ้าเจ็บเจ็บแล้วเจ็บยังไงให้เจ็บไม่ตาย เจ็บให้น้อย เออให้เป็นแผลเล็กที่สุดยิ่งแผลใหญ่แผลฉกรรจ์คุณก็ฟื้นตัวยากแต่ถ้าเกิดเป็นแผลแค่แผลเล็กๆมันเจ็บแล้วมันฟื้นตัวได้ แต่ยังไงไม่ใช่ถึงตายอะนะครับถ้าถึงตายคุณก็ออกจากตลาดไปเลยอืม เพราะฉะนั้นวางแผนตัวเองกันให้ดีนะครับ